คำถามยาวมากเลยครับ <laughs> ถามมาว่าเพิ่งเริ่มงานใหม่แต่คนในออฟฟิศแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วผมต้องประสานงานกันแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งทำงานสำเร็จ <laughs> มี3คำถามครับคำถามแรกคือจะทำยังไงไม่ให้เป็นนกสองหัว และ
ตัวเขาเหรอฮะ
ครับ
ตัวเขาเป็นนกสองหัวเหรอ
เขาคงกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นนกสองหัวเพราะว่าเขาก็เพิ่งเข้าไปใหม่เขาก็คงยังไม่มีฝ่ายใช่ไหมคะ
เขาคงกลัว ใช่ ใช่ใช่ครับ แล้วก็ข้อ2นะครับทำยังไงให้คนยอมร่วมมือกับเราได้และข้อ3หัวหน้าใหญ่ไม่ยอมฟังใครชอบชวนทีมหนึ่งไปแทรกแซงอีกทีมเอาจะทำยังไงดี <laughs> อ้าวเรื่องใหญ่ละ
น่าสงสารเนาะน่าเห็นใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนใหม่ด้วยเกรงว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็เข้าสังคมเขาไม่ได้ก็ต้องถามก่อนว่าการเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเป้าหมายจริงๆลึกๆของเราเนี่ยถ้าเราจะไปเพื่อที่จะใช้ศักยภาพของเราคือความสามารถของเราที่จะทำในสิ่งที่เราถนัดและมันดีที่สุดสำหรับองค์กรเนี่ยเราทำแล้วหรือยัง ถ้าเราได้ทำแล้วเราจะกลายเป็นคนที่ได้รับความเกรงใจเคารพถ้าเราทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เราถูกเลือกเข้าไปในองค์กรนั้น ไม่ใช่เราต้องไปประจบประแจงใคร เราเข้าไปเพื่อใช้ศักยภาพของเราที่เราถนัดเนี่ยรับใช้สิ่งที่เรากำลังเข้าไปอันนั้นแหละค่ะคือมิตรภาพที่ดีกับองค์กร แล้วถ้าเผื่อคนที่นั่นจะเป็นอะไรมีอุปนิสัยตามส่งอย่างไรคนเก่าเขายังแก้ไม่ได้เลยคนใหม่ก็ต้องทำใจแต่เราก็ต้องมีจุดเด่นของเราในการที่จะอยู่ในองค์กรนั้นที่คนเกรงใจเราเพราะเรามีความสามารถจริง เราทำได้จริงจริงไหมคะคือเราต้องเห็นคุณค่าของเราได้จริงๆอ่ะ แล้วเรื่องอื่นๆก็เล็กไปหมด
นี่คือเข้ากับหลายออฟฟิศเลยนะคะ
ใช่ครับ
รวมถึงใกล้ๆตัวด้วยนะคะ